สมัยหนึ่งพระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นอุปนิสัยของนักบวชนอกพระพุทธศาสนา ที่จะบรรลุอรหันต์ เห็นไหม ถ้าเราปฏิบัติธรรมนี่ ไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธนะ บรรลุได้ สามารถบรรลุได้เลยทีเดียว เพราะจิตเป็นอิสระ ข้อปฏิบัติหรือลัทธิต่างๆที่เราถือนี่เป็น กรอบ เป็นแนวทาง เป็นสถานที่ แต่จิตเนี่ยสามารถมีอิสระที่จะถึงธรรมได้ ทุกศาสนาเป็นสามัญลักษณะ เป็นสาธารณะ ดังนั้นนักบวชนอกพุทธศาสนามีชื่อว่า อัคคิทัตมีอุปนิสัยที่จะบรรลุอรหันต์ แต่ยังไม่เจอพุทธองค์ จึงรับสั่งให้พระคุณเจ้าโมคคัลลานะ ไปอบรมสั่งสอนให้ลดทิฏฐิมานะ และการถือลัทธินั้นเสีย ให้มานับถือพระพุทธศาสนา พระคุณเจ้าโมคคัลลานะรับพุทธบัญชาแล้วไปยังสำนักของอัคคิทัต ได้กล่าวขอที่พักอาศัย หนึ่งราตรีคือมาขอพักด้วยหนึ่งคืน ส่วนอัคคิทัตได้ปฏิเสธว่าไม่มีสถานที่ให้พัก คือยังมีอัตตามนทิฏฐิว่าตัวเองนี้เก่ง พระเถระก็กล่าวต่อไปว่าอัคคิทัต ถ้าอย่างนั้นเราขอพักที่กองทรายนั้นก็แล้วกัน ถ้าที่พักที่เป็นเรือนเป็นหลังไม่มี ขอพักที่กองทรายก็ได้ ยังไงเป็นพระอยู่ยังไงก็ได้ง่ายๆ ขอได้พักด้วย เมื่ออัคคิทัต ได้ถูกพระพุทธเจ้าโมคคัลลานะขอพักที่กองทราย ก็กล่าวอีกว่ากองทรายนั้นมีพญานาคตัวใหญ่ที่เป็นพิษอยู่นะ พักไม่ได้หรอก มีพญานาคตัวใหญ่มีพิษร้ายอาศัยอยู่ อัคคิทัตก็เกรงว่า พระเถระจะได้รับอันตรายจึงไม่อนุญาต แต่พระคุณเจ้าโมคคัลลานะก็รบเร้า หนักขึ้น จนต้องยอมอนุญาตให้พระเถระไปพักที่กองทรายนั้น ส่วนพญานาคเห็นพระคุณเจ้าโมคคัลลานะเดินมา ยังไม่ได้พักนะ แค่เดินเข้าไปจะไปพัก ก็รู้ว่าไม่ใช่พวกตนจึงพ่นพิษควัน ด้วยฤทธิ์ แห่งนาคราชของตนใส่พระเถระ ฝ่ายพระคุณเจ้าโมคคัลลานะก็ได้เข้าเตโชกสิณ บังเกิด ควันหวนไฟกลับไปทำอันตรายแก่พญานาค ทั้งพระเถระและพญานาคผู้มีฤทธิ์มาก ต่างก็พ่นควันใส่ซึ่งกันและกัน เกิดเป็นแสงรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลขึ้น พิษควันไม่สามารถทำอันตรายพระเถระได้เลย แต่ทำอันตรายแก่พญานาคฝ่ายเดียวเท่านั้น ส่วนอัคคิทัตผู้เป็นนักบวชในลัทธินอกพุทธศาสนากับบริวารดูแล้วคิดว่า ยังไงพระเถระคงจะมอดไหม้ไปเลยทีเดียว เพราะพญานาคของเรามีฤทธิ์มาก กองเพลิงพ่นเข้าใส่กันพุ่งขึ้นบนท้องฟ้าอยู่ ยังไงพระเถระก็โดนไฟพญานาคเผาแน่ๆ พอไฟสงบระงับลง พระคุณเจ้าโมคคัลลานะพระเถระได้นั่งสมาธิอยู่บนกองทรายเหมือนเดิม แต่พญานาคผู้มีฤทธิ์มาก กลับขดรอบกองทรายแล้วแผ่พังพานอยู่เหนือศีรษะ พระเถระ อัคคิทัตกับบริวารเกิดความอัศจรรย์ใจโอ้โหน่าอัศจรรย์ใจจริงหนอ พญานาคตนนี้ใครๆมาก็ไม่สามารถที่จะต้านทานฤทธิ์ได้ แต่มาวันนี้พระคุณเจ้าพระเถระรูปนี้ สามารถปราบได้ น่าอัศจรรย์จริงสมณะนี้ มีอานุภาพยิ่งนักมีฤทธิ์มากยิ่งนัก ขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเห็นในการสมควรจึงเสด็จมายังพระคุณเจ้าโมคคัลลานะแล้วลงจากกองทราย พระโมคคัลลานะก็เข้าไปกราบบังคมทูลอาราธนาพระพุทธองค์ให้เสด็จประทับนั่งบนกองทรายและกล่าวกับอัคคิทัตว่า พระพุทธองค์องค์พระศาสดาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวกของพระพุทธองค์ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาค ก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนาให้อัคคิทัต ผู้มีอินทรีย์พร้อมทั้งบริวาร เลิกการเคารพบูชาภูเขาป่าไม้ต้นไม้และจอมปลวก ดังในบทสวดเขมาเขมาสรณะที่เราสวด บุคคลใดถือเอาป่าไม้ต้นไม้ภูเขา เจดีย์เป็นสรณะ เขาพึ่งสิ่งเหล่านั้นแล้ว สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถเป็นที่พึ่งเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของเขาได้แต่ถ้าบุคคลใดมานับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คือพระรัตนตรัยนี้ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเขาย่อมได้ที่พึ่งอันประเสริฐที่พึ่งอันเกษมอัคคิทัตพร้อมทั้งบริวารรับฟังพระธรรมเทศนา ในเรื่องของไตรสรณะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมกันทั้งหมด ได้กราบทูลขอบรรพชาในพระพุทธศาสนาพระบรมศาสดาได้ประทานด้วยเอหิภิกขุสัมปทา ในเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้าโมคคัลลานะนั้นมีมากแต่นำมากล่าวไว้พอ สังเขปเพียงเท่านี้อนุโมทนา
สาธุ